มันใช่เหรอวะ อ้าว
ทำไมได้เล ต้องเอาได้ก่อนทำไมได้บนต้องคาถา ถ้าหากเป็นจริง ดังว่า อย่าให้คาถา พลาดพลั้ง มีทั้งหมูสับตับหวา
โอ้โห
น
บ้าน
มันเป็นอาหาร
ปลาร้า เหม็นนะเนี่ย
ชาวเหนือ
อือหือ
อีกทั้งเสือร้องไห้ น้องเตรียมเอาไว้ ทั้งหาก ตับปูปลาร้า อยากพาพี่เลี้ยวพี่จางพี่หิวหรือยัง
หิวดิ
โอ๊ย
ไม่ได้ถามแก ถามองค์ท่านพระนารายณ์ต่างหาก
อร่อยทั้งนั้นเลยเพคะ
เดี๋ยวผอมจะผิด character เนี่ย
ทำยังก็อดอยากมึงเนี่ย
องค์พระนารายณ์ใจเต้น ถ้าเริ่มจะเหม็น ปลาร้า
โอ้โห หอม หอมยัง
อะไร
ของอ้วกแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิ
พิชาไม่เจออะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลย
เหม็นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
อาหารไม่ถูกปากก็ดื่มแต่น้ำโอ้ อย่างเดียวก็พอ
อร่อยเพคะ
หยิบแก้วน้ำขึ้นมา
สวยไม่เป็น
ทำให้ตาง เริ่มค้าง
แบบจมูกเลย
หัวใจมันเต้น ไม่เป็นจังหวะ มันถูกนะ จัง
เสร็จแล้ว
เฮ้ยตบตูตบตูเนี่ยเฮ้ย
เอาอย่าง
เคาะ
เฮ้ย อุ้ย
หมด
ฉลอยว่าท่านคงจะเป็น
แล้วพี่กับฟาบาทน้ำหมดขันแล้ว
นักกวีสีปราดแท้ๆ
เป็นยังไง
น้ำเมืองแสนหวี มันช่างหวานเจ้มจนเหลือเกิน
เจ็บเจ็บ
โอ้โหปลาร้า นี่ปลาร้าดิบๆเลยนะเนี่ยโอ้ย
สวยไม่เป็น
แล้ว
ลิ้นรัวเชียว
นี่นะจะบอกให้ปลาร้ากินสุกมันไม่อร่อยต้องกินดิบๆมีดอย่าไปสับช้อนอย่าไปตักใช้มือฉีกเข้าใจไหม
แม่สอน
พระบาทพระกับพระองค์ไม่เสวยปลาร้าเอา
ระวังแมลงด้วยค่ะ
ชอบตัวเลย
เฮ้ยดูธรรมะทแมงกับกูอีกว่ะ
ปลาร้าเมืองแสนหวีรสชาติยิ่งกว่าไก่ KFC อีก